ขอบคุณครับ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 สนุกมากสนุกมากสนุกมาก สามปืนเพี่นี่โฟกัสปืนแน่
About me but can't tell me nothing yeah.
โอ้โหแม่งตี
I'm sipping lean first มันไม่ใช่น้ำกาแฟ
เพี่นี่ยิง
แต่ยามาเพื่อจะลืมความเจ็บปวดมันก็รู้ว่าแพ้ก็มันแพงเอามายังกินฟอร์มหวยไม่เก็ตแม่ยาอยู่ในแก้วน้ำมันแพง And I can't be brother กูจะกับคนจริงและไม่มีใครมาแทน Pull up motherfucking fast car เพิ่งกู speed up หน่อยนะ Ice cold with my diamond มึงก็รู้พวกกูไม่ไปใน club Ice cold with my diamond พูดเรื่องเพชรมึงก็รู้กูชำนาญมึงคงนอนและมึงคงซีซีในขณะกูก็ปรากฏการณ์ ที่กูหยุดไปมีข้อหนึ่งถ้ามึงไม่ชอบที่กูเป็นเรื่องของพ่อมึง I'm in my bag and feet up my gang มึงไม่ต้องเรียกกูไม่ใช่น้องมึง I'm on a road to riches strap with the gang I can fold up ตอน on side ให้พวกมึงฟังกูว่ามึงไม่เข้าใจนี่กาลสินธุ์พวกกูใช้ใจแลกใจ I'm in the city and just how to fight วันที่กูจนแล้วพวกมึงไม่อยู่ไหนตอนนี้มีแบงค์พันเต็มเป๋าเกมกูไม่รู้ว่ามึงเนี่ยเป็นใคร
ที
Me and my bro me and my bro They starting ต่อไป
แจ๋ว
feet on my bro พวกมึงยัง bro bitch I'm on go เอากูไปเทียบมึงกับกูคนละโลกกับกูคนละโลก Situation nobody can be like me like ไม่มีใคร
ตายหนึ่ง
แต่ fuck that แต่กูแตกต่างมาตั้งนานแล้วอยากรวยตั้งแต่เด็กตอนจะชีบ้าน
สวยเพื่อนดูอยู่ไอ้เหี้ยนี่ตาย สวย
กูยังแม่ชีวิตจริงมึงเสือก bro
ได้เทรด
I'm sipping lean first มันไม่ใช่น้ำกาแฟ
ตายอีก
แต่แกมาเพื่อจะลืมความเจ็บปวดมันก็รู้ว่าแพ้ก็มันแพง
ตาย
เอามายังกินฟอร์มหวยไม่เก็ตแม่ยาอยู่ในแก้วน้ำมันแพง And I can't be brother กูจะกับคนจริงและไม่มีใครมาแทน Pull up motherfucking fast car เพิ่งกู speed up หน่อยนะ Ice cold with my diamond มึงก็รู้พวกกูไม่ไปใน club Ice cold with my diamond พูดเรื่องเพชรมึงก็รู้กูชำนาญมึงคงนอนและมึงคงซีซีในขณะกูก็ปรากฏการณ์ Let me tell you some shit about me. They tell me I'm rich, but I've been broke before. I promise I broke before. Oh. แค่ต้องการให้เธอมาอยู่ข้างๆฉันแค่ผู้ชายที่มันหัวใจบางๆไม่เคยต้องการอะไรอีกคนเขาบอกว่าฉันไม่ดีแต่ว่าฉันคิดว่ามันผิด yeah แค่ต้องการให้เธอมาอยู่ข้างๆฉันแค่ผู้ชายที่มันหัวใจบางๆและฉันเป็นให้ได้ทุกอย่างที่เธอต้องการหรือว่าเธออยู่สูงเกินไปที่ฉันต้องคว้า
ตื่นจากฝัน
หรือว่าฉันมันไม่มีสิทธิ์อยากให้เราได้เจอกันอีกเธออย่าเพิ่งไปฟังคำพูดใครฉันไม่มีพิษภัยบางที่ฉันอยากหนีให้ไกลคนรอบตัวก็มีแต่คนที่ปลอมเหมือนพิษภัยดูเหมือนว่าเธอเป็นดาวส่วนฉันแค่เด็กมันนอกได้แค่หวังว่าเธอจะหันเข้ามาและมองฉันได้แค่รอเราจะหันมามองแต่ภาพสุดท้ายในตอนจบฉันคงต้องรอเพชรมันบลิงแต่รู้สึกเทียบเธอไม่เท่าสักทีทำไงดีฉันก็คงต้องหาตังค์เธอมาอีก yeah เธอคือคนแรกที่ฉันเจอทำให้รู้สึกเหมือนมีแต่เธอฉันผ่านมาเยอะแล้วกับคนอื่นเธอทำให้รู้สึกไม่เหมือนเดิม yeah ให้ได้เต้า by my feet yeah ไม่ได้ keep coming in yeah I start on my wrist ส่วนตัวเธอนั้นไม่มีที่ติดใจฉันจะที่เคยปิดแต่ว่าเธอนั้นทำมันเปิดอีกเป็นให้เธอได้ทุกอย่างฉันพร้อมเธอยังมีสิทธิ์ yeah แค่ต้องการให้เธอมาอยู่ข้างๆฉันแค่ผู้ชายที่มันหัวใจบางๆและฉันเป็นให้ได้ทุกอย่างที่เธอต้องการหรือว่าเธออยู่สูงเกินไปที่ฉันต้องคว้า หรือว่าฉันมันไม่มีสิทธิ์อยากให้เราได้เจอกันอีกเธออย่าเพิ่งไปฟังคำพูดใครฉันไม่มีพิษภัยบางทีฉันอยากหนีให้ไกลคนรอบตัวก็มีแต่คนที่ปลอมเหมือนพิษภัย
เออลั่นจัด
กูด่าให้มากูเจอมันเดี๋ยวกูด่า
Yeah และฉันอยากหนีไปหวังว่าฉันได้ขึ้นเป็นดาวเธอคงไม่หนีไปภาพสุดท้ายในตอนจบฉันต้อง smoke พิษภัย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวกูจะเปิดรูปเลยวะจะเปิดรูปตอน
อะไรวะเนี่ย